สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีกับคุณนะคุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายคุณเป็นคนอัธยาศัยดีนะเข้ากับคนได้ง่ายนะแล้วก็เป็นคนที่เผลอๆเนี่ยต้องบอกเลยคุณเข้ากับใครก็ได้ไปหมดเลยนะมีอัธยาศัยที่ดีมากนะเข้าสังคมเก่งนะเข้าหาคนได้เก่งนะดูจากพลังงานตรงนี้มันเป็นความประทับใจเนาะเออทำให้เขารู้สึกดีกับคุณเขาชอบคุณตรงเนี้ยเข้ากับใครก็ได้อยู่กับใครก็ได้นะเออเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณตรงนี้และคุณต้องบอกว่ามีสัมมาคารวะ รู้จักเข้ากับ คนทุกวัยเข้ากับเด็กก็ได้เข้ากับผู้ใหญ่ก็ดีนะเข้าได้กับทุกๆคนเลยนะเข้าหาคนได้ทุกรูปแบบทุกช่วงวัยนะคุณเป็นคนเข้าหาคนได้ดีแล้วคุณเป็นคนรักครอบครัวด้วยสิ่งที่เขาประทับใจคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนรักครอบครัวค่ะนะเออพอคุณเป็นคนรักครอบครัวแล้วมันทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณมากเลยนะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณแล้วคุณเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจนะถึงแม้ว่าคุณจะลำบากยากเข็ญหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคหรืองานคุณอาจจะเยอะงานคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะหนักอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ยังมีความพยายามนะที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตมันเหมือนคุณเป็นนักสู้อ่ะเออคุณมันใจสู้คุณมันนักสู้นะเออไอแดงมันเป็นนักสู้นะ <laughs> เออความสู้ของคุณความลุยของคุณความมุมานะของคุณความไม่ยอมแพ้ของคุณมันทำให้เขาประทับใจในความเข้มแข็งความแข็งแกร่งแล้วก็ความเป็นนักสู้ของคุณนั่นแหละหนอเออ ต้องบอกเลยว่าความน่ารักของคุณก็คือความ อัธยาศัยดีเข้ากับคนได้ทุกเพศทุกวัยนะทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้เข้าหาผู้คนได้เสมอเข้ากับคนได้ทุกๆคนเลยนะแล้วก็เป็นคนรักครอบครัวด้วยและที่สำคัญที่สุดคุณเป็นคนใจสู้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คือคนไทยผู้ยิ่งยงคือลูกหลานทั้งมั่นเดชดำรง <laughs> สืบทอดเจตนาเอออะไรอย่างเงี้ยนะคือคุณ <laughs> คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าช่วยช่วยเหลือผู้คนน่ะถึงตัวเองจะแบบบางครั้งบางทีตัวเองก็ไม่ได้แบบเอ่อยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะแต่ก็ยังพยายามที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจิตใจของคุณดีน้ำใจของคุณมันงดงามนะคุณมีจิตใจที่งดงามมันก็เลยทำให้ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณนั่นเองเนาะ